การจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับที่มีการประกวด นะครับ กระบือ ซึ่งเป็นกระบือปากไทยนะครับ สิ่งสำคัญสูงสุดก็คือเป็นการ สนองพระราชปณิธานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่านทรงมี พระราชดำริที่จะให้อนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทยไว้ นะครับ กิจกรรมครั้งนี้ ก็จัดขึ้นเพื่อที่จะให้ เครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือ ปลักของไทยเราเนี่ยนะครับได้เข้ามารวมตัวกันเพื่อที่จะได้ มีการนำกระบือที่ท่านพัฒนากันแล้วเนี่ยมาประกวด แล้วเมื่อได้ตัวที่ชนะเลิศที่สวยงามแล้วเราจะบันทึกไว้แล้วก็จะได้ ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็จะได้นำไปขยายพันธุ์ช่วยขยายพันธุ์ส่วน รุ่นเล็กเล็กลงมาก็จะได้ ติดตามการเลี้ยงดูเพื่อที่จะให้เติบใหญ่เป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ วันนี้ก็มีการรวมตัวกันของผู้ที่เลี้ยงและรักกระบือปลักไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเพื่อที่จะ สนองพระราชปณิธานและ มีการอนุรักษ์และก็ขยายพันธุ์กระบือปลักไทย ซึ่งเป็นกระบือปลักที่ ถือว่า หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่มีอัตลักษณ์แล้วก็ มีความสมบูรณ์พันธุ์ที่สวยงามแล้วก็มีตัวขนาดใหญ่ นอกจากเรื่องความสวยงามแล้วนะครับเรายังมีการให้รางวัล ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยที่พระราชทานถ้วยรางวัลเกี่ยวกับ การใช้งานนะครับที่ รู้สึกว่าเป็นการ ใช้ประโยชน์นะครับในการ ใช้แรงงานเนี่ยนะครับวันนี้ได้มีพระราชทานถ้วยรางวัลเรื่องนี้ด้วยก็เราก็ให้ความสำคัญด้วยนะครับ ควบคู่ไปกับ ถึงความสวยงามความแข็งแรงแล้วก็ถึงเรื่องของประโยชน์ของการใช้งานครับ นอกจากนี้แล้วนะครับใน ตัวที่อาจจะ เลี้ยงแล้วอาจจะมีบางส่วนนะครับที่ อาจจะไม่ได้โก้ไม่ได้เก่ง ก็เราก็จะได้พัฒนา เป็น เนื้อกระบือนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็แปรรูปเพื่อเป็น ประโยชน์ให้กับ ตัวเกษตรกรที่เลี้ยงแล้วก็ได้ให้ประชาชนได้บริโภคปือปากไทยนะครับยืนหนึ่งในโลกได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งอีกไม่นานนี้นะครับจะมีการประชุม สมาคมของกระบือทั่วโลกนะครับทางกรมปศุสัตว์จะผลักดันนะครับให้เอา กระบือปักไทยเนี่ยนะครับ ไปนำเสนอในที่ประชุม ซึ่งเข้าใจว่าจะจัดภายในปีนี้ที่ประเทศอิตาลี นะครับ จะมีการ 3 ปีจัดหนึ่งครั้ง ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลนะครับ ซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่เรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์ รวมถึงเรื่องของการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของการตรวจโครโมโซม ในเรื่องของการ เก็บน้ำเชื้อนะครับ ในเรื่องของการเก็บสายพันธุกรรมขึ้นทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ การที่กระบือเราใช้งานอย่างไร รวมถึง มี พระราชปณิธานที่จะอนุรักษ์และรักษาไว้ และ ขยายพันธุ์ต่อเพื่อให้มีปริมาณมากขึ้น เชื่อมโยงไปกับธนาคารโคกระบือ ตามพระราชดำรินะครับ ที่จะได้ขยายผลต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ เข้าใจว่านะครับ ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยอาจจะไม่มีความเหมือนกับไทยตรงนี้นะครับ เพราะว่า กระบือปักไทยเรานอกจากที่เราจะพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วก็พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว เราจะจดทะเบียนขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีการเก็บรักษาสายพันธุ์เก็บรักษาน้ำเชื้อนะครับ แล้วก็บันทึกประวัติเหมือนเพชรดีกรี แล้วนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องของการที่เราส่งเสริมการใช้งาน ส่งเสริมการขยายพันธุ์ โดยการจัดประกวด แล้วก็อนุรักษ์ แล้วก็ ขยายเครือข่ายไปถึงเรื่องของเกษตรกรที่ตามโครงการธนาคารโคกระบือที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ